คนด้วยครับวันนี้ก็มาพบกับช่องCaptain NINJAนะครับวันนี้ก็มาเล่นแบบผีนะครับ พบกับเพื่อนๆกัน นี่นาวินทำไรนั่นน่ะ
เฮ้ย
นี่ ชอบมันก็เสียเปรียบเลย
โอ้วันนี้นะเรามาเล่นกันน่ะต้องสนุกแน่เลย
ใช่
เดี๋ยวฉันต้องขึ้นไปดูรถก่อนฉันต้องการไฟฉายอ่ะ
กอง ใช่นี่ไฟฉายอยู่ตรงนี้
ไหนอ่ะ
นี่เนี่ย
เดี๋ยวนะฉันต้องไปหาอะไรกินน่ะฉันหิวแล้วอ่ะ
ไม่มีของกิน มีแต่ล็อกมีแต่ซอสมะเขือเทศเต็มมันเลยเนี่ย
ตรงนี้เลย
ทุกคนไปเร็วไปเร็ว ตามรอยเท้าไป
เดี๋ยวฉันลงข้างล่างก่อนนะ ฉันอยากรู้ว่าข้างล่างมีอะไรอ่ะเฮ้ย นี่อะไรอ่ะทำไมมันมืดแบบนี้อ่ะมันต้องเป็นถ้ำแน่เลยอ่ะ
เปิดไฟกันทุกคนเปิดไฟกัน
มันต้องมีอะไร น่าสนใจแน่เลยอ่ะ
ฉันว่ามีค้างคาว
พวกเรา
ว้าว ทุกคนตามมาทุกคน
ตามฉันมาเร็ว
ตามมาทุกคน โอ้ทำมันลึก
อุ้ยทำไมมันมืดแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ทุกคนใครจะลงไปเนี่ย
เดี๋ยวฉันลงไปเองพวกเธอตามหลังนะ ระวังให้ดีนะกระโดดนะระวังระวัง
โอ้ย โอ้ยเจ็บ
เอ๊ะทำไมมันมืดแบบนี้
ทุกคนลงมาเร็ว
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยฉันเจ็บอ่ะโอ้ยปวดหลัง
นี่แกหล่นทับฉัน
เฮ้ยทำไมมันมีล่ะ
คนนาวินหายไปไหน
ฉันว่านาวินคงจะตายแล้วล่ะ
ตามฉันมาตามมา
ไม่ได้กินเกินคนมาตามมาเร็ว
เฮ้ยทำไมมันมืดแบบนี้มันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ใช่ทุกคน
เราต้องทดลองเราต้องเข้าไป
เฮ้ยนาวิน
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
นายอยู่กับใครเนี่ย
ไหนไหนไหนดูขอดูหน่อยสิ
ทุกคนตามมาเร็วอย่าแยกกัน อยู่เป็นกลุ่มไว้ เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ก็จะหมดแล้วทำไงดีอ่ะ
ใครไม่อดคำเอาไปเลย
ฉันว่านะเราต้องเข้าไปดูข้างในว่าข้างในมีอะไร
มันมืดอ่ะ ขนาดเปิดไฟยังไม่นู่นเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมืดมาก เฮ้ย
เฮ้ย
มืด
ทำไมมันเงียบแบบนี้อ่ะไม่มีเสียงใครโต้ตอบเลยอ่ะ
มันเงียบ ใช่ ไม่เห็นใครแล้วเนี่ยทุกคนไปเร็วมืด
ทำไมมีแต่เราสองคนน่ะ
มีสี่
เพื่อนๆไปไหนกันหมดน่ะ
นี่แกไม่เห็นไหมว่ามีสี่คน
ฉันไม่เห็นเนี่ยเธออยู่ตรงไหนอ่ะ
เธอตาบอดได้ใช่ไหม
ทุกคนมาเร็วมาเร็วทุกคน
วันนี้นะเราต้องชนะให้ได้เลยอ่ะ
แบตเตอรี่
โอ้มืดมากเฮ้ยแบตเตอรี่ฉันเริ่มร้อนแล้วทุกคน
ทำไมมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ว้าว มีเสียงอะไรแปลกๆปะเนี่ย ไม่มีใช่ไหม
ฉันว่านะเราต้องเปลี่ยนที่แหละเราต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ
นาวินอย่าไปก่อนคนเพื่อนดี โอ้
อุ้ยทำไมมืดแบบนี้
มันเข้าวงกลเลย
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ฉันบอกแกแล้วอย่าลงมา
เฮ้ย
มีอะไรไหมเนี่ย
ทำไมมันไม่มีอะไรเลยอ่ะข้างในอ่ะ
อุ้ยตกใจเลยใครนอนนั่น
ไหนอ่ะ
โอ้ออกมาจากรูนี่
อุ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
มี
ทำไมผมสีทองอ่ะ เฮ้ย
ไปทางนั้นกันเหรอ
ไหน ไปไหนแล้วเมื่อกี้
มืด
เราต้องจัดการเราต้องจับให้ได้ว่ามันเป็นใคร
เฮ้ยเพื่อนเป็นไรกันอ่ะมันอยู่ตรงนี้ได้ไง
เราติดดู
พวกนายกลัวอะไรกันอ่ะไม่ใช่มีอะไรอ่ะ
เฮ้ย เธอชื่ออะไรอ่ะ
ฉันต้องการ
ชื่อพรชัย
อุ้ยพรชัยเหรอ
ทำไมชื่อ
ฉันต้องการ
ทำไมชื่อ
กระรุบกรุบกริบอย่างนี้
แบตเตอรี่ฉันก่อนเร็ว
ชื่อสมสม เป็นคนชื่อสมสม
ได้เจอแบตเตอรี่
ทางตันหมดแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ ทางตันเราต้องหาทางอื่น
เขาเจอแบตเตอรี่บอกฉันด้วย
เราต้องรอดให้ได้นะ
ฉัน
เราต้อง
โอ้
ต้องการแบตเตอรี
รอด
หินงอกหินย้อยเฮ้ยทางเราที่
่
ฉันไม่อยากตายในถ้ำอ่ะ
ตกไม่ใช่เหรอ ทางที่เราตกไม่ใช่เหรอเนี่ย
ทำไงดีอ่ะ
เราต้องไป
หาทางออกกัน
เราจะไม่ตายที่นี่
หาทางออกกันทุกคน
ฉันคิดถึงแม่อ่ะฉันอยากกลับ
ฉัน
เดี๋ยว
บ้าน
คิดถึงยาย
ฉันต้องนับกันคบกันไหมเนี่ย คบกันใช่ไหม
ไม่
เราต้องคิดวางแผนกันเนี่ยเราต้องวางแผน
ผมทองไปไหนเอาผมทองอยู่นี่
น่ากลัวจังเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
ฉันได้ยินว่าที่นี่มีผีด้วยนะ
อุ้ย เรากลับกันเถอะ
เราต้องสำรวจเลยกันไม่มีทางออก
แต่ฉันหิวอ่ะตรงนี้ฉันหิวมากเลยอ่ะ
ฉันชอบ
ใช่เราก็เริ่มหิวแล้วตอนนี้
ก่อนไหม
โอ้ยฉันหิวแล้วฉันคิดถึงแม่ด้วยอ่ะ
แม่
ไม่น่ามาตำเข็มเลย
ฉันไม่น่ามาเลยอ่ะแม่บอกว่าอย่ามาฉันไม่เชื่อแม่อ่ะ
ฉันต้องการแบตเตอรี
ก็เธอนั่นแหละเป็นคน่พามา
เฮ้ยเราต้องถ่ายรูปไว้
ถ่าย เก็บแบตเตอรี่ไว้
เก็บเป็นหลักฐาน
โอ้
เราต้องถ่ายรูปไว้เก็บเป็นหลักฐาน
มันมืดอย่างนี้โอ้
ฉันจะเอาไปให้แม่ฉันดู
เฮ้ย มีทางอะไรไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เหมือนทางเขาวงกตเลยอ่ะ เหมือนเราวนมาที่เดิมอ่ะ
ระวังนะแบตจะหมดนะ
ว้าวทุกคนมากันครับยัง เฮ้ย มีอะไรไหมเนี่ยโห เบ็ดฉันก็เริ่มหมดแล้วอ่ะ
มืดจังเลยอ่ะทำไงอ่ะ ทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงใครเลยอ่ะ
ฉันใส่แบตเตอรี่แล้ว
ที่นี่ไม่มีใครเลย
ฉันใส่แบตเตอรี่แล้ว
แล้วเพื่อนเราที่เหลือไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยที่อยู่ข้างบนอ่ะ
เขาอาจจะไปกิน
จะหายตัวไปแล้ว
ส่งเสียงกันหน่อยสิฉันกลัว
ฮัลโหลฮัลโหลมีใครได้ยินไหม
ไม่มีใครเลย
เหมือนทางเดิมเลย วนมาที่เดิมอ่ะ
พวกคนอื่นไปไหนกันหมดอ่ะ
เด็กก็เริ่มมันจะหมดแล้วเนี่ย
ฉันว่ามันต้องเป็นถ้ำเวทมนต์แน่เลยอ่ะ
ไม่เสียงอะไรอะบอกฉัน
เราจะรอดไหมเนี่ย
หรือว่า ถ้ำบงกช
เฮ้ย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  โอ้ no